ตีเลยพี่น้อง
ตึกแล้ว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 โอ้โอ้ไปอีก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้องอู้แดดฮ้อนกับฮ้อนครับ น้ำก็ลงมาอีกเรื่อยพี่น้อง ไม่ได้เข้ามามือเดียวครับลงไปเป็นศอกเลยครับเนี่ย
ลงไป ว้าย เป็นวาเลยแหละ
รถขนาดครับจะมีปลาติดบ่เนาะมื้อนี้พี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ
มาแล้วหนึ่งอุ้ยโดดไปแล้วโดดแล้ว
หนึ่งตัว
มีอยู่มีอยู่มามัน
ได้เลยสี่โตหาโตพี่น้อง
เอาพันเลย
หันเลยบ่า
<laughs> ตึกแล้วตึกแล้ว
คือบ่โดด คือบ่โดดโอ้โห
นี่ไหม
ก็สิโซ่ตัวได้
กระโดดทีหลัง
ปลามันก็จับฝูงอยู่พี่น้องนะ
มันเดี๋ยวให้ดู
ฝูงนั่นฝูงบ่ใหญ่
มันเป็นดำๆกลางๆแต่มันมองไม่ค่อยเห็นหรอกกล้องอ่ะ
ดำๆนะฮะ
เห็นไหมอยู่จุด
จับฝูงจับยัง
ดำๆดำๆอ่ะ
บ่หมูมาอีหลีบ่มื้อนี้
โครงการเก็บทีละตัว
เอาหมูมานำก็ได้
โครงการเก็บทีละตัวแล้วมัน
อยากได้ย่อกระทักเข้ามาได้พี่น้องเด้อย่อดำย่อขาวกับโปงยกย่อกองแกงอลูมิเนียมครับทักเข้ามาได้พี่น้องหรือพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับอยากได้ย่อได้ยังก็ ทักเข้ามาครับปลาสดก็มีส่งคือกันพี่น้อง ถ้าอยากได้ย่อก็อยากได้ปลาสดก็ทักเข้ามาได้ครับบางทีเฮ็ดงานอยู่ไกลบงไกลบ้านครับ อยากเอาไปเฮ็ดกินก็ทักเข้ามาได้ครับ คนถามมันบ่เน่าบ่ซั่น มันต้องส่งกับขนส่งที่ แช่เย็นนะส่ง ของสดนะพี่น้อง
ตู้แช่
มีตู้แช่จังซั่นครับผม ไปส่งกับพวกแบบ ขนส่งทั่วไปมันก็เน่าครับ
ส่งอาหารสดอ่ะ
ส่งอาหารสดครับมันต้องส่งจังซั่นพี่น้อง ตึกแล้วครับตึก
มาแล้วอู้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 
เปล่ากันพี่น้อง
เอาเร็วๆกากำลังถอยมา
ไปกำลังถอยมา
กำลังถอยมาเร็วๆเข้า
เห็นบ่พี่น้องนะ
นั่นน่ะเห็นไหมดำดำดำยิบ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 มาน่ะ
ปอบปุ๊บปอบนะครับ ต้องเปล่าครับ ขาช่วงนี้ไปกับบ่ฮู้ยังไง
เนี่ยกำลังมาแล้ว ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
ตึกแล้ว
โอ้ไปอีก
นาทีทองเลยพี่น้องช่วงนี้
เปล่า <laughs> ต้องเปล่าดิ
เดี๋ยวตัวหัวเสียไปก่อนครับ โอ้ยตัวมันใหญ่โดดไปบ้างฮะเนี่ย
ยกก็ไม่ทันมัน
ตีเลยพี่น้อง
ตึกแล้ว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 โอ้โอ้ไปอีก ไปยังโดดไปอีกเด้อ
เฮ้ยโดดกระโดดทั้ง
ตำหุ่น
ต่ำๆ เดี๋ยวพี่น้อง
เฝ้า
ฟ้าพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยอย่าเพิ่งคิดถอนช่วงนี้
อย่ากลับไปเด้อกลับมานี่ก่อน อย่าถอยกลับไปนะ
ว่างบดีสนั่น เอาไปนั่งนอน จึกเลยครับตึ๊ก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  โอ้ยหลุนหน่อยเนาะ
โอ้โห รุ่นน้อย รุ่นน้อยโดดให้แซ่เลย โอ้โอ้ เร็วเร็วเร็ว <laughs> นกกำลังกวนมันจะได้แตกมา นกกวนนี่มันแตกมาทางนี้เด้อมากวนมันมา ผ่านมา
เอาวะ ไปเลยพี่น้อง
ตึกแล้ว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 
โดนแล้วครับโดนแล้ว
เออช่วยมันสูงๆเสียงมันได้ไม่ดัง
บ่เก็บก็บ่ได้เลยตัวก็งาม มันเสียปลากับฟ้าพี่น้องเอ้ย
เร็วเร็วเร็ว ไม่ได้ดอก
เดี๋ยวพี่น้อง
เปล่าก่อน
ปลากันปลาก่อน เดี๋ยวปลามันสิหนี มัวแต่เก็บปลาอยู่หั่นน่ะปลา
ถอยหนี้หมด
ถอยหนีก็เก็บลอยไปนะ ถึกละ
ตึกแล้ว
ตัวใหญ่สองตัวครับ โดดไหมโดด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  โดดซะแม่
อยากดูโดดอยู่แต่โดดมาได้มันว่า
ปลาตัวงามคือเก่าพี่น้องเอ้ยเก็บไปครับเก็บ ตามปลามัน ถอยลงมานี่ฮะ
เก็บเอา ถอยลงมาเรื่อยๆเด้อ
มันก็ฉลาดแล้วมันก็ไปทั้งผุน
มันออกไปนู่น <laughs> มันไม่มีคน
มันมาหาอยู่
<laughs> อ้อมไปฟังไม่มีคนพุ่น
หมกบับปุบบับอยู่
มาโดดเชียว ตึกบ่
บ่โอ้
อุ้ยบ่ตึกดอกนั่น
มันก็บ่ตึกนี่แหละ
ไปซ้ำ บ่ตึกเลย
เสียดายไม่ได้ครับผม
สองตัวพุ่นเด้ไปหัน ตัวใหญ่ด้วย
มันก็แล้วแต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้องปลา ตามความธรรมชาติครับ บางเที่ยก็ขึ้นบางเที่ยก็ติดบางเที่ยก็มาพ้อ ลงคายงุ้มหอย เอาแนวนอนบ่ได้พี่น้อง
แล้วแต่อารมณ์ปลาด้วยนะขึ้นไม่ขึ้น
ปลาขึ้น อันนี้ก็เริ่ม หายไปว่าหันช่วงนาทีทองว่าหันนะ
ช่วงนาทีทองได้กี่ทีเอง <laughs> สองสามทีเองเงียบไปแก
2-3 เทื่อพี่น้องก็ยังดีครับ อันนี้ก็ต้องดักเอาทีละโตสองโตแล้วกันนี่มันช่วงนี้ กิจกรรมยามใดมายามใดอีกบ้านี้ คือยุบยุบ
นั่นดิตัวหนึ่ง ปลากระดามไว้นั่นน่ะ ตัวใหญ่
ยุบยังมันปลาคอ
<laughs> ดินพับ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  โอ้โดดแล้วโดดแล้ว
โอ้
มาจากไหนล่ะฮือ <laughs> เอาลวงมด <laughs> เหลือสองตัว
มันบ่ย่อบ่ได้ขาดเด้อพี่น้อง บ่ผ่านเกณฑ์
<laughs> เอ้ย มาหลายตัวเหลือสองตัวพอดี
ผ่านเกณฑ์ครับอันนี้มื้อบ้านเพิ่นก็ต้องไว้ 2-3 โล มันนี่ไปส่งเพิ่นอีกฮะ
โอ้โดดแล้วโอ้ยเหลืออีกอุ้ยโดดแล้วโดด
โดดไปแล้ว เดือดร้อนไปอีกตัวไง
<laughs> โดดเลยยอไปนั่นน่ะขอบมันน่ะ เลยขอบไปอีกอะ เขย่าลวงย่อยๆย่อยๆ
ตึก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 ตีเลยพี่น้อง
โดดที่ล่ะ โดด
ตีเลยโอ้โอ้โอ้ย
<laughs> โดดมาหาคนนี่ไหม
ต้นหนาแข้งซะพี่น้องมาทัน
<laughs> ตึกตึกตึกนี่คือปลาขี้แยงเหรอ
นะ
ปลาแยงหัวเสียบเนี่ย อุ้ยโดดไปเลย นู่น อุ้ยตัวข้างล่าง <laughs> อุ้ยตัวข้างล่างไหม
โอ้ยกำลังเข็นตัวใหญ่พี่น้องปะกุ้ง
ตัวที่มันไม่โดดอะ นอนอยู่ข้างล่าง
ใส่ เจ็ดที่ มันอยู่นี่เกือบอาทิตย์แล้วยังกำลังเข็นนี่ครับตัวใหญ่จังสิ
ใส่เกตเทีย
มองตัวใหญ่กับน้ำบ่ไหล หาน้ำอยู่
ไม่มีน้ำเลยแหละเนาะ อุ้ย อือหือ สโลสโลไปหน่อย <laughs> แล้วมันไม่มีสั่นสะเทือนให้ดูเลย
มันมาส่งสัญญาณเลย
<laughs> ยอมันไม่สั่นสะเทือนเลยนะ
สโลว์บ่ได้เลยพี่น้องลองค่อยๆยกกระตุกกระตุกก็บ่ไหวอีกหมดแห้งอีก
โอ้ยกระตุกกระตุกไม่ได้ดอกตายพอดี กระตุกทุกรอบก็ตายแล้วคนเนี่ย
ยกตุกได้บ่ไหวแล้ว
ยกก็สละเอาตัวที่ได้ ตึกแล้วตึกแล้ว อันไปอีก <laughs> เห็นยอขายอฝั่งนู้นตึกตึกตึกเลย อย่าตัวสวยๆเลยนะ
ตึกปานใดก็เอาบ่ทัน เกี่ยวคักเนาะ กระดามน้อย
ปลาเค็งไม่มีโพเลยจะไปสมทบทุนนั่นเลย
ตีนะครับ ตีแล้
โดดแล้ว
ว
โอ้ กองยุงลัง
ร่าง ปึ๊บ
ไม่มีโดดอ่ะ
ชก
อืม
โดดไป
โดดไปละ
ต้นขาย่อกระโดด ติงแล้วครับมีเยอะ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  หลายตัวบนรอบนี้
หลายอยู่ <laughs> กองอยู่ทางก้น
ไปเรื่อยๆครับ แต่โตสองตัวบางทีก็หลายตัว เงียบดีครับแถวนี้
ไม่มีใครดิ
มีใคร ครับมีอยู่สองคนนี่แหละเงียบดี
ลมด้วย
ยกสบายดีครับแบบนี้ ตึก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 
โดดที่ละโดด
ตายยัง
ปลาซอย <laughs> ปลาคุยลามล้วนๆเลยมั้งเนี่ย
คุยละ หัวแข็ง
โอเค
คุยล่ามบางทีคุยล่าม ตัวสองตัว หัวแข็ง ใครยืนบัวโดด
ติดติดติด
ตึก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 
ตึกตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
เอ้ย
อุ้ย
จักตัว จักตัวพี่น้อง เหลืออยู่นี่แหละหาตัว
ล่วงหมด <laughs> มาผ่านเกณฑ์ครูบอกหมด
ทานเกียรติพี่น้อง ปล่อยไปปล่อยมันไปไงไป ตึกบ่ตึกติงบ่ติงตึกติงติงละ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 
หัวเสียบมา โอ้โหอยู่ข้างล่าง
สามตัว กระจกบ่นับ
กระจกติดทุกรอบ แต่แปลกพวกปลาแดงคือไม่เห็นติดว่ะ
โอ้โห ตัวกระยก หมูมานำบ่ ตึกแล้วครับ
ตึกแล้วตึกแล้ว อุ้ยไปเลยปลาอะไรก็ไม่รู้
แกมซ้ำ เห็นแต่หางไป
เห็นแต่ตัวมันกลมๆตัวจะซ้ำ
แก้มช้ำครับหลายครับปีนี้ครับแก้มช้ำ ตึก
โดดไปแล้ว
ตึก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 
นุ้ยอู้
นี่
ตรงปุ่มนี้
เอาไปเฮียไป
อ้าว คือลวงไปทีละตัว
โอ้ยลมพี่น้องเอ้ย น้ำก็ลงไปเรื่อยๆลงเร็วครับ
เออทำไมลงเร็วขนาดนั้น
บวนอยู่ปลายย่อพี่น้องเอ้ย
เข่าบ่
ตึกแล้วครับตึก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 
โดดจิล่ะ
มันตึกตึกตัวนี้เลย
ตัวหัวเสียบ หัวเสียบอยู่ฝั่งนี้
ก็รุ่นได้ไล่กันพี่น้องคุยล่ามครับ มันแค่กับตัวใหญ่ๆ แต่มันนี่บ่นี่เห็นตัวใหญ่ๆ ไอ้คุยล่ามนะ
มีรุ่นนี้แหละ รุ่นนี้ก็โอเคอยู่
รุ่น3 นิ้ว4 นิ้ว แต่รุ่นน้อยโดดรุ่นใหญ่มีบ่เนี่ย
มีบ่ตึกแล้ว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 อุ้ย
มาแล้วครับมาแล้ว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  ตึกแล้วครับตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว นี่ว่าสิมีแต่รุ่นน้อย
ตัวนั้นไปครึ่งตัวละ
ติดพุ่งมัน โดดอยู่ปลายเนาะ
โดดอยู่กลางอยู่เลยตัวน้อยๆจึงดึงดึง นั่นน่ะ ตึกบ่ โอ้หัวเสียบมาแล้ว อีกาหัวเสียบ เอาลวงหมด
หัวเสียบ
อีกาหัวเสียบมัน
เดี๋ยวก็บ่ออก
โดดแล้ว โอ้ย
โดดไปทางอื่นอยู่บ่เขียดไปไหนพี่น้อง
โดดมาหาคน
โดดไปหา
โดดมาหาคน
ยามกันโพด
มาเยาะเย้ย โดดมาเยาะเย้ย ตึกแล้ว
ตัวเดียว
โอ้โห กระจก โอ้โห
มาอย่างไรละบันสวยๆมันขึ้นระบันปลากระจก
ปืดเต็มเลยอะ
บ่ต้องมาก็ได้กระจกเลย
เต็มยอเลยอะ ใครอยากได้เอาไปทอดมาเอาเด้อปลากระจก
มาเอาอีหลีมันก็บ่ได้พี่น้องตั้งใจมาหาก็บ่มันก็บ่พอ
<laughs> จริงๆนะถ้าวันใดตั้งใจมาเอานี่ไม่มีติดนะ
นั่นไหนว่าคิดดีๆเก็บไปก็สิมัน ทอดนึงแหละ
อืม
เนี่ยมันตั้งใจมาหาบ่ค่อยพอหรอกพี่น้องเอ้ย ตั้งใจสิมาเอามายังบ่ค่อยได้ โดดใช่ไหมล่ะ โดดแม่
บ่โดด
ตึกกันละ
บ่โดด
หลายพี่น้องปลาตะเพียนหน่อยครับ ตัวใหญ่ๆบ่เข็นเลย สองมือล้างแต่มือนอกน้ำมากบ่ค่อยเข็นเลยปลาตะเพียน ไปถือม่องเขากับบ่ฮู้
น่าจะเป็นอย่างนั้นว่ะ
เอาว่านเขามาลงม่องอยู่นะฮะใส่คาย
ตึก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  โอ้ ตึกตึกนี่คือปลาอย่างอะ
นี่ละ กระดานน้อย งานมันนี่พี่น้อง โตงามๆคือเก้าป่าพี่น้องเอ้ย พอแต่เบิ่หลายก็
สิ
5-6 โลอยู่ได้เลย มึงส่งแล้วพี่น้องเนี่ย
ปลากระจก
ปลากระจกปลาปากกันน้อยหลายหลายรุ่นนี่พี่น้องเอ้ย นี่นะ ตัวใหญ่กว่านี้เพราะว่าเนี่ย
มีแต่รุ่นเล็ก
ปลาสวยกับตัวงามพี่น้องช่วงนาทีทองอะ <laughs> เอาท่านแนวว่าท่านแนวพี่น้อง ครับพี่น้องเที่ยงกับครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าครับจังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม